สวัสดีครับพบกับ ช่องบ่าวยงครับมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าครับ มื้อนี้ก็เลิก9 โมงเช้าครับ มื้อนี้เราอยู่ ในวันที่27 มิถุนายนนะครับ2567 68มื้อนี้ก็เฮาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเฮานะครับ อยู่ใกล้ๆมื้อนี้ก็มาส่งรถเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ เป็น DC 120X หรือว่า120บ้านเฮาเนาะ ทางเขามา <laughs> ล้มรถพอดี ผมก็จอดรถลงข้างนอกเนาะเดี๋ยวพามาชมนะครับ ตัวรถแล้วก็บรรยากาศการส่งมอบ
เขาบ่ล้ม พอหันก็เขาล้มอยู่เขา
นี่ดิ นี่ ล้มครับนี่ ถอยเขานี่ปากมันอยู่ข้างนอก เอาแต่ตัวมันเขาข้างใน นะครับคุณยายเขาเนาะ นี่เอาเขานี้เลยครับนี่ มองเขา ถอยหลังเขาไอ้นี่ เขาได้ เอาหลังคามันลงมาอีก
หาลงได้บ่
แม่นครับมันเอาลงได้
โอ้ยเกินกำหนด
<laughs>
เกิน ห่วยมัน6 เมตร7 เมตร
มัน2 เมตร2 เมต
มันสูงไหม
รกว่าๆ
ป้านหุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
เพราะว่ามันสิสูงกว่านั้นพุ่นนี่ มันสิไปเอาเมตร50แน่
ห่วย 3 เมตร
ว่า
3 เมตรอีหยังดอก
เพราะว่ามัน 6 เมตรพุ่นติ
เท่านั้นเด้ บ่หลายบ่หลาย
มันสูงไหม
บ่หลังคามันก็เอาลงได้อยู่ครับนี่
บ่เอาแต่ช่วงรัดว่าแต่เล็กนี่บ่
แม่นครับ
3 เมตรกว่าอยู่หรอก คันบ่หลังคามันนำ หลังคามันก็สูงกว่าคน
กับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศ อยู่บ้านลูกค้านะครับ
เพราะว่าสามบ่อยู่ท่า 2 เมตร 80บ่ถึงสามก็เรื่อง
ก็เป็นบัต รเตรียมหมวกจอดนำเนาะ
ฮอดดินโลด
ตัวนี้
น่ะ บ่ฮอดสาม
28 28จากหันขึ้นก็ไป3 เมตรพอดี
เอาขึ้นไปนี่ที่นี่หาตอกมานี่ดอก
หลังคา
ที่รักลงนี่
นี่ก็เป็นบรรยากาศการส่งมอบเนาะครับเนาะ ในมื้อนี้ นี่ก็คุณพ่อเฮานะครับ ผู้ใดสนใจอยากว่าจ้างเกี่ยวข้าวนะครับโซนอำเภอม่วงเด้อ ก็ติดต่อหาพ่อเราได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดไปเฮ็ดหยังไปส่งรถหยังต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเมื่อเก่านะครับผม สวัสดีครับ
เขาก็โทรยืนยันไอ้ วันที่จ่ายงวดนะคะเราก็จะ ยืนยันกับเขาไปว่า